พาคุณผู้ชมไปดูผลการเลือกตั้งของมาเลเซียกันบ้างนะครับเขาบอกกันว่าการเลือกตั้งของมาเลเซียเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะไปซ้ำเติมภาวะไร้เสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจภายในประเทศของเขานะครับหลังจากที่ผลการนับคะแนนเนี่ยมันชี้ว่าไม่มีกลุ่มการเมืองใดที่ครองเสียงข้างมากได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการจัดตั้งรัฐบาลครับ อันวา อิบราฮิมผู้นำแนวร่วมปากาตันฮาราปันประกาศว่าได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากเพียงพอแล้วก็พอใจในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับและเตรียมที่จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อให้กับสมเด็จพระราชาธิบดีเพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยหลังจากการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการบ่งชี้ว่าไม่มีกลุ่มการเมืองใดได้ที่นั่งขั้นต่ำ112ที่นั่งจากทั้งหมด222ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองของมาเลเซียก็ทำให้กลุ่มการเมืองต้องเร่งหาเสียงสนับสนุนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลผสมครับ ขณะที่มูยิดดินยัสซินผู้นำแนวร่วมปริกาตันนาซีอองนาวอ้างว่ามีเสียงสนับสนุนมากเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะบริหารประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ผลการนับคะแนนนะคะก็พบว่าแนวร่วมปากาตันฮาราปันของอันวาได้เก้าอี้มากที่สุด 82 ที่นั่งค่ะในขณะที่แนวร่วมปริกาตันของมูยิดดินเนี่ยได้ 73 ที่นั่ง ภาวะที่ไม่มีกลุ่มการเมืองคว้าชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะก็มีแนวโน้มซ้ำเติมความไร้เสถียรภาพการเมืองให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทางด้านของผู้ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยค่ะก็พูดถึงผลของการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะว่าการพูดคุยสันติสุขจะเปลี่ยนแปลงไปทันทีหากอันวาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง
ว่าเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนผู้อำนวยความสะดวกจากอดีตตำรวจซึ่งเป็นคนเดียวกันที่ชกหน้าตัวเองตอนที่ตัวเองเป็น ถูกปลดจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในสมัยมหาเท อย่างที่สองสิ่งที่จะเปลี่ยนถ้าเกิดอันวาเข้ามาก็คือ ตอนนี้เนี่ย หน่วยงานหลักที่ดูเรื่องความดูเรื่องกระบวนการสันติภาพไทยเนี่ยไทยปัตตานีเนี่ยก็คือสันติบาลเหตุที่สันติบาลดูแลหลักเนี่ยก็เพราะว่ามาเลเซียให้ความสำคัญต่อการพูดคุยเพราะมองว่าสิ่งนี้เองเนี่ยมันเป็นเรื่องความมั่นคงภายในประเทศตัวเองไม่ได้มองว่าเป็นเฉพาะเรื่องเพื่อนบ้านเท่านั้น
ประธานเดอะปาตานีมองว่าทางการไทยเนี่ยจะต้องพูดคุยกับรัฐบาลมาเลเซียให้ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับทิศทางของกระบวนการพูดคุยเนื่องจากว่ารัฐบาลมาเลเซียแต่ละสมัยก็มีนโยบายต่อสถานการณ์ชายแดนที่แตกต่างกันแล้วก็ให้ความสำคัญต่อประเด็นนี้ไม่เท่ากันครับ
คือในมุมผมเนี่ยสิ่งที่รัฐบาล PH ถ้าเข้ามา เขาก็คงถามรัฐบาลไทยว่าที่คุณให้เราเป็นคนกลางเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ต้องการให้เราเป็นคนกลางในแบบสากลทั่วไปหรือ ให้เราเป็นแค่คนที่คอยเขาเรียกอะไรนะไม่อยากให้ความขัดแย้งมันเป็นมากไปกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ซึ่งในมุมผมเข้าใจว่ารัฐบาลอันวาเนี่ย น่าจะเป็นรัฐบาลที่กังวลเรื่องแบบนี้สูงคือหากจะใช้เขาเป็นแค่เครื่องมือ แบบใดแบบหนึ่งเนี่ยคงจะไม่ได้ให้ความร่วมมือคือก็คงอันวาคงอยากจะทำให้มาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศ ที่ทั่วโลกให้การยอมรับคล้ายๆที่สแกนดิเนเวียเป็นคนกลางแล้วก็ต้องมอบความไว้วางใจในการเป็นคนกลางใช้ความเป็นมืออาชีพในกรณีแบบนี้ได้ไม่ใช่ว่ามีเป้าหมายอื่นมี hidden agenda อยู่
การเลือกตั้งในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ชาวมาเลเซียอายุ 18 ถึง 20 ปีมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ หลังจากที่มีการปรับลดอายุผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจาก 21 ปีเหลือ 18 ปีเมื่อปีที่แล้วครับ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งของมาเลเซียบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยมีประชาชนมาใช้สิทธิ์74%จากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดกว่า 21 ล้านคนครับนับแต่การเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2018 นะครับ มาเลเซียมีนายกรัฐมนตรี 3 คน และเผชิญภาวะไร้เสถียรภาพจากการแย่งชิงอำนาจในขั้วการเมืองมาโดยตลอดครับ